สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันนะครับ คนโคกรถไถทองคำนะครับผม เจออีกแล้วนะครับ รู้แล้วว่ารถอะไร <laughs> ทีแรกงงมากนะว่าไม่รู้เลยว่าเป็นรถอะไร แต่ว่าอันนี้คือ รถฉีดยาในร่องอ้อยนะครับ แต่ว่าอันนี้คือของพี่ไทยนะครับ เดี๋ยวมาถามคนขับดูก่อนว่า มันราคามันเท่าไหร่เนาะ แหมเท่เหลือเกินนะครับ ฉีดตรงไหนเนี่ย ฉีดแปลงไหนครับพี่ ทางหน้านี่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูเวลาเขากางปีกนะครับท่านผู้ชม นี่นะ เวลาเขาเก็บมากันนี้นะครับ ขอขึ้นไป ขอขึ้นไปด้วยได้ไหมเนี่ย <laughs> เพราะว่าอ้อยนั้นรก มันมันมันสูงนะครับท่านผู้ชม ไอ้โอ้ หน้าตามันก็จะเท่ๆหน่อยนะครับ เป็นแท็กยางนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมถึงเขาเอาแท็กยางนะครับ ฝนก็ตกด้วยนะครับท่านผู้ชม อยู่เขากลางปีกหน่อย อ๋อมีวิน ทดมาที่ปั๊มนะครับท่านผู้ชม กลางมาแล้ว นู่น กลางไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ พี่ อ๋อเอาลงแล้ว ขอขึ้นไปด้วยได้ไหม <laughs> แล้วมันไม่ต้องขึ้นก็ได้นะ พอเดินได้อยู่นะครับอ่ะ อ๋อมีอีกเครื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เครื่องตัวนี้เอามาฉุดปั๊มนะครับ ผมนึกว่าแต่เครื่องเดียวเบ็ดเสร็จ โอ้อันนี้ยาอะไรเนี่ย ฉีดมาแล้วนะครับผม สีเหลืองนะครับ เป็นพวกปุ๋ยหรือเปล่า เพราะว่าอ้อยนั้นไม่มีหญ้าเลยนะครับ อันนี้ของพี่ไทยนะครับผม อืมกินยาแรงเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะขอขึ้นไปด้วยหน่อยหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้พี่เขากลับมาก่อน มาแล้วนะครับผม โอ้อ้อยสูงจัด เห็นไหมเนี่ย อ้อยสูงท่วมหัวนะครับ แต่ว่ารถตัวนี้ขึ้นไปแล้วก็อ้อยกลายเป็นดูเตี้ยไปเลยนะครับ แต่ผมจะไม่ขึ้นไปดีกว่าเพราะว่า เกรงใจพี่เขานะครับพี่เขาทำงานเนาะเพราะฝนมาตกด้วยนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าอันนี้คือ พี่ไทยทำผมผมเคยเห็นอู่เขาทำอยู่นะที่แรกผมไม่รู้นะว่าเป็นรถอะไรนะครับสูง ราคาผมว่า ไม่ ไม่น่าจะหลายนะครับ <laughs> ไม่น่าจะเกินล้าน มีไฟด้วยนะครับนี่นะ มันก็จะเหมือนกับหุ่นยนต์นะโรบอคอป ดูยาหน่อย นี่นะโผล่มาแล้วยา ดีครับ <laughs> มาแล้ว ยังงงอยู่นะว่าทำไมถึงต้องเอาแท็กยางนะครับ หรือว่า โอ้ยาเยอะมาก หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเวลาเหยียบอ้อยแล้ว ไม่เกิดการเสียหาย หรือว่า เวลาเดินบนถนนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่ยกแขนวืด แล้วก็ถอยนะครับอ๋อ บึ๊บ แล้วก็หัน โอ้บุกป่าไปได้หมดนะครับเนี่ย ผมว่าติด มาเลยมาเลยลูกพี่ <laughs> ยกล้อ ติดผานติดอะไรผมว่าได้หมดนะเนี่ย ติดผานแถกล่องนะครับท่านผู้ชม มาเลยมาเลยมาเลย อ้าว ทำไมต้องถอย หรือว่าฉีดถอยหลัง หรือว่าเก็บหัวงาน หรือว่าฉีดเฉพาะตรงที่มีหญ้า เออผมก็ยังงงอยู่นะ พี่เขาถอยทำไมวะ หรือว่าจะถอยยาว <laughs> ถามอยู่นั่นแหละ <laughs> คอยดูด้วยกันนะพี่เขาถอยทำไม หรือว่ายามันหมด อ่าผมจะตามดูไปเรื่อยๆนะครับว่าพี่เขาถอยทำไมนะ เริ่มจะตามไม่ไหวแล้ว ไกลนะครับ <laughs> อ่าแล้วพี่เขาอยู่ตรงนี้ แล้วก็เอาหางลง เช็คน้ำยาหรือเปล่า แล้วก็ดับเครื่องนะครับ อ้าวดับทำไมอ่ะ พี่พอแล้วเหรอ
ฝนตกค่ะฝน
อ๋อฝนมาตก อันอันนี้คือจอดไว้ บังฝนใช่ไหม ดับเลย อันนี้คือจอดบังฝนไว้ใช่ไหมครับ เนี่ยที่จอดไว้ตรงนี้ทำไมถึงมาจอดไว้ตรงนี้
รอให้ฝนมันหยุดก่อนครับ ฝนตกแล้วหญ้าไม่ค่อยตาย
อ๋อ อันนี้คือมาซ่อนไว้ใช่ไหม ซ่อนรถไว้ อ๋อ เอารถมาซ่อนนะครับท่านผู้ชม <laughs> ผมก็ยังงงอยู่ อ๋อ ถอยเอาไว้ในป่าลึกๆ <laughs> อ่ะโอเคนะครับผม หายสงสัยแล้ว <laughs> อ่ะวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ